สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมะอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดสู้ศึกเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดคึกคักเช้าวานนี้นางจุรีพร สินธุไพรผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์4ในนามอิสระลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนณเวทีอำเภอเมืองสวงเวทีอำเภอจตุรพักตร์พิมานและช่วงบ่ายปราศัยที่อำเภอเกษตรวิสัยเพื่ออาสาทำงานเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดภายใต้สโลแกนลูกไทยบ้านเข้าถึงพึ่งได้อาสาขับเคลื่อนส่งเสริมสนับสนุนเคียงข้างพี่น้องประชาชนอบจ.ร้อยเอ็ด24ชั่วโมงทำได้ทำทันทีชู8นโยบายเด่นดังนี้ นโยบายเร่งด่วนและทำทันทีการบริหารและบริการประชาชน24ชั่วโมง7วันไม่มีวันหยุด รายการนายกอบจ.ร้อยเอ็ดรายงานและรับฟังปัญหาของประชาชนทางระบบออนไลน์อบจ.สัญจรพบปะประชาชนส่งเสริมสนับสนุนโครงการธนาคารพันธุ์ข้าวคุณภาพดี นโยบายด้านเศรษฐกิจส่งเสริมสนับสนุนจัดให้มีศูนย์ยกระดับมาตรฐานการผลิตและผลิตภัณฑ์ต่างๆส่งเสริมสนับสนุนจัดตั้งตลาดกลางสินค้ากระจายให้ครบทุกอำเภอส่งเสริมสนับสนุนให้มีแหล่งรวบรวมผลผลิตสินค้าเกษตรและสินค้าอื่นๆในชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการเกษตรแบบสร้างมูลค่าระบบเกษตรกรรมยั่งยืนส่งเสริมสนับสนุนการผลิตสินค้าเกษตรที่มีมูลค่ากลุ่มเกษตรกรทำการเกษตรแบบครบวงจรกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการคัดเลือกเกษตรกรดีเด่นทุกอำเภอทุกปี นโยบายการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมกีฬาและนันทนาการส่งเสริมสนับสนุนให้มีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาชั้นเลิศ1แห่งในจังหวัดร้อยเอ็ด ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำทั้งการศึกษาในระบบและนอกระบบในความรับผิดชอบของอบจ.ร้อยเอ็ด ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมสมัยใหม่ให้กับสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้มีโรงเรียนกีฬาและโรงเรียนดนตรีในอำเภอส่งเสริมสนับสนุนบำรุงศาสนาและประเพณีต่างๆตามฮี12ของ14ส่งเสริมสนับสนุนให้มีรายการแข่งขันกีฬาและนันทนาการในทุกระดับของจังหวัดร้อยเอ็ด พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ชุมชนเชิงเกษตร เชิงธรรมชาติ และเชิงวัฒนธรรม ส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนในสังกัดอบจ.เพิ่มทักษะด้านภาษาต่างประเทศ นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน ส่งเสริมสนับสนุนยกระดับท่าอากาศยานร้อยเอ็ดเป็นท่าอากาศยานนานาชาติ ส่งเสริมสนับสนุนการเชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ส่งเสริมสนับสนุนการผลิตน้ำประปาสะอาดดื่มได้ทุกหมู่บ้าน รถเคลื่อนที่ให้บริการน้ำฉุกเฉินรวดเร็วทันที ส่งเสริมสนับสนุนไฟฟ้าส่องสว่างริมถนนครอบคลุมทุกพื้นที่ ไฟฟ้าส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ให้ทั่วถึงในจุดที่ไม่มีไฟฟ้า ส่งเสริมสนับสนุนสัญญาณไฟจราจรบริเวณทางแยกทางร่วมในพื้นที่เสี่ยง สะพานข้ามทางบริเวณหน้าโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนฟรี Wi-Fi เพื่อประชาชน รวมถึงกล้องวงจรปิดตามจุดสำคัญต่างๆ จัดตั้งศูนย์เครื่องมือเครื่องจักรกลเป็นเขตพื้นที่บริการของประชาชน 4 โซน นโยบายด้านสาธารณสุขและการพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เชื่อมโยงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีเครือข่ายพัฒนาช่วยเหลือประชาชน ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพบุคลากรของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และอสม.ให้มีความก้าวหน้าสูงขึ้น และมีค่าตอบแทนที่เหมาะสม ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดของอบจ.ให้มีศูนย์บริการ 24 ชั่วโมง แบ่งออกเป็นโซน และมีผู้อำนวยการประจำโซน เพื่อให้การพัฒนาบุคลากรให้ตรงตามความก้าวหน้าในอาชีพที่เคยเรียนมา ส่งเสริมสนับสนุนให้มีศูนย์บริการฟอกไตฟรี แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ที่ศูนย์บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 4 โซน ของอบจ.ร้อยเอ็ด นโยบายการบริหารจัดการน้ำ ส่งเสริมสนับสนุนการขุดเจาะบ่อบาดาล เพื่อการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอ ส่งเสริมสนับสนุนการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณะ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ทุกชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ทั้งระบบปิดระบบเปิดในทุกหมู่บ้าน สนับสนุนให้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่สาธารณะต่างๆ ที่มีปัญหาภัยแล้งในทุกอำเภอ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีสถานีสูบน้ำเพื่อการเกษตรด้วยระบบพลังงานโซลาร์เซลล์ในเขตและนอกเขตชลประทาน นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสนับสนุนฟื้นฟูรักษาป่าและป่าต้นน้ำลำธาร เสริมสร้างศักยภาพการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการใช้พลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการขยะแบบครบวงจรและน้ำเสียชุมชนแบบมีส่วนร่วม นโยบายด้านการเมืองการปกครอง ส่งเสริมสนับสนุนให้มีสภาการเมืองภาคประชาชน ส่งเสริมสนับสนุนการใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ เสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและกฎหมายต่างๆ สิทธิและหน้าที่ของพลเมือง ส่งเสริมสนับสนุนการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร การประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินการ สามารถรองรับบริบทการเปลี่ยนแปลงและตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทันท่วงที ส่งเสริมสนับสนุนการกระจายอำนาจด้านต่างๆสู่ท้องถิ่น รวมทั้งประสานจัดหางบประมาณให้เพียงพอต่อกิจการของท้องถิ่น
ขอโอกาสจุรีพร สินธุไพรเบอร์4ให้พี่น้องเมตตาสงสารขอโอกาสเข้าไปอยู่อบจ.เพื่อมาพัฒนาพี่น้องอำเภอจตุรพักษ์พิมานขอโอกาสดวงใจพี่น้องสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้พี่น้องก็มาโดนแล้วฮ้อนบ่ค่ะ ฮ้อนบ่ โอ้ยพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ถามฟังกัน ก็ขอให้พี่น้องเมตตาสงสารขอให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในจตุรพักษ์พิมานขอให้พี่น้องมีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าลืมนะค่ะพี่น้องจุรีพร สินธุไพรเข้าถึงพึ่งได้ลูกไทยบ้านเบอร์4ขอบคุณค่ะ
ท่านนายกจุรีพร สินธุไพรกราบขอเมตตาขอโอกาสกราบหลวงพ่อพระพรหมกราบพี่น้องชาวอำเภอจตุรพิมานกราบขอโอกาสขอคะแนนทุกคะแนนโอ้ นายกคนใหม่ใหม่